มานั่งกินน้ำกันก็ได้
กะสบายดี
อันนี้ดู สบายดีเด้อพี่น้อง โอ้ เรามาตลาดมารวยอะไร นี่ดีอันเลย โอ้ย มากินน้ำข้าวปุ้นละบ่าว
แตงเอาไหม
กินกระตุก
เออ แตงมากินกระตุก
บ่าวเมื่อนี้เขาอยู่ในมือบ้านเนาะ แล้วนอนเด้ ค่ะพี่น้อง
เอ้ย ร้านเคยเลย
เด้อ มากับบ่เห็น
เออ เอาเมือไปแล้ว เอายังไงเมือน่ะ
เขาเอาแต่ของขายเมือ
อีหยังไหนเฮ้ย
ของมันแจกยัง
เขาเอายังเมือ
ไปเห็นแล้วแล้วมันทำ เออ แจกตอนใด
แต่มึงขนาดจะไปแจก มึงก็จะไปใส่
แจกตอนใดเนี่ย
แต่ตอน
ตอนบ่าย
จะหน่อยเลย
ว่ามีรถหุ้มรถแห่เขาแห่แล้ว
นี่ได้นี่แห่แล้วแหละรถกูนี่ แห่แล้วแหละ
แต่งเอาไม่เอา
แต่งเดี๋ยวนี้แล้ว
น้ำเอารถหมอ
น้ำอยู่หม้อบ่ ตักน้ำข้าวปุ้นสิไปกินพี่น้อง
ได้พักหอยทั้งร้านงานบ้างแล้ว
แขกเมือเบิดแล้วบ่นี่นะ แขกเมือเบิดแล้วบ่นี่ หรือว่ายังบ่มา
เมื่อเปิดสถานการณ์ก่อนนะป่ะเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ กูนั่งนอนเลย
ฮะ
อู้ แดด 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 แดดใหม่อันนี้ได้ว่ามา
สถานการณ์นี้
เมื่อ เมื่อ
เมื่อบ่
น้ำขึ้นพี่น้อง
น้ำเมื่อน้ำกูเหรอวะ
เมือบ้านนะ
เอา
เออ เมือกับเมือ
มาจะกิน
เออ มาแต่สิกินก็ได้ เดี๋ยวเอาไปเขาก่อน
สถานการณ์ก่อนแป๊บนึง
เอาไปเขาก่อน
เออ เออ
ไปดูลาดลาวก่อน
ไปดูลาดลาว
กูก็หิวคือกัน กูสิกิน
เออ เดี๋ยวมาจังกินเนาะเนาะ ไปกินอยู่ตู้ มาเถอะเอานี่ อะไรเด้อนะ อุ้ย เด็กน้อยมันเล่นตากแดดเนาะ
ไปเบิ่งว่าเขาสิลงกันไป อยากเขาให้ลงเลย
เดี๋ยวโฮงทานนะ เขาคิดว่าเจ้าแจกแล้วเลยได้ โธ่ คนขายงาน เสื้อผงเสื้อผ้า เรียบเลย เออ โอ้ย ตีนรถ จอดแบบนี้
ยังไงฮะ
อ้าว เต็มเลยค่ะ ว้า
ฮะ เขาสิแห่
มากับละบ่าวพี่น้องมาเบิ่งอันลาดลาวสถานที่สิมาลงโรงทานเนาะ
มันน่าไปลงต่อเจ็ดหอนนั่นแหละ ลงต่อเจ็ดหอนกับรถจ้างเขาจะนี้
เออ
แต่ถ้าลงยับแต่พูดนะมันสิกี่ทางเขาเที่ยว มันมองมันสิบ่ใกล้หมองเขาเจ้า มันจะใกล้บ่เขาเที่ยว
ตกลงบุญน่ะมีวงหยังนี่ บ่มีวงเออมีแต่ลำเรื่อง
ลำเลืองจะลำเลือง
ลำเรื่องก็อยู่บ่อนเก่านี่แหละเนาะ
แม่น
อืม
อาเซียลงกับต่อวางรถจักรสองคันนี่ได้ เอาลงแล้วหนู ฮะ เราลงนี้ จะลงนี่ตอน เราลงนี้แล้วสัตว์
อืม
อย่าหยอกกันอย่าหยอก
ป้าเธอเต็มเลยนี่เพียบเลยนี่ <laughs> โอ้เพียบจะพี่เลยบ่ป้าแต่งตัวหล่อแท้นี่นะบ่แต่งตัวหล่อแท้ เพิ่นเป็นหยังคืองี่เง่า
มันยานรถไฟฟ้ามัน
<laughs> อืมกลายมาในบ้านนะ คือจะแต่เช้าเนาะ
เราบ่เห็นเห็นพ่อใหญ่จ่อยผู้เดียวนั่งอยู่
เออ <laughs> มือหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำมันยังอยู่ในเฮือน
เอาไปทางในรถคน
อืม โอ
มาเลยบ่ได้กีดเขาเจ้าอยู่บ่
้คนสุรินทร์นี่เนาะสุรินทร์นี่เนาะเอ้ยบักใหญ่นี่ ซ้ำกับแม่เลยเด้อนี่เด้อลูกชายนั่น
อัน
<laughs>
ไปใช้ ไปใช้
อืม สองไอ้น้องซ้ำกันแล้วนี่น้องน้ำ
แม่ค้าน้อย
มาใส่น้ำ
หนึ่งสองสามสี่
เออ
เจ้า
แจกแล้ว
เอาจูงลงมา
คนกะลายได้พี่น้องเพราะว่าอัน
ปัจจุบันนี้เพิ่นกำลัง
เด็กน้อยนักเรียนเขาเจ้ามาผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ
มักที่แห่ตอนไหนวะ
อาช่วยกันเด้อพี่น้องทีมงาน
ยังบ่แห่ติ
ไม่หีบเงินไม่หีบทำการเกียมพี่น้องเฮาใส่ประตูปัจจัย
เออลงอยู่นี่ก็ดีได้ละเบา
ใส่ทีเดียวหลายเล็กน้อย <laughs> สลับทำเอากันสิแล้วเนาะ
อันนี้เพิ่นสิลงขายของพี่น้อง
พ่อบอลนี่บอลข้างหลังนี่
พรบ่นั่นอืม ปกติหมอลำเรื่องก็ต้องตั้งมาแบบนี้
ทีมงาน วันนี้เฮาเกียมพร้อม
อันนี้จะตั้งค่ายบอลนี่ก่อนแล้วตัวแรกเลยยังง่ายมันหนี
เกียม 100% เลยบ่
อ่า
มันจะได้แนมเห็นกว่า
อืม
ทางผู้อาจารย์เอามาที่เพื่อเซ็กเครื่องใส่กับ แม่เปิดเนาะ ทางน้อง
โอ้ยหากะมาแต่ว่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยจนสิเป็นลม
สบายดีปะลุง
แดดอะไรรอ
โพดโพหอนเนาะ
อืม
คนอายุเฮือนน่ะแช่น้ำ
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
ค่ำๆแล้วก็พากันลงไปแช่น้ำจนเป็นหวัด
เออเห็นเดี๋ยวเห็นอยู่สะออนเพิ่นมีสระว่ายน้ำ
อยู่นี่ก็สิเฮ็ดบ่ กำลั
นะ
เมื่อนี้เขาก็มากินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องงานบุญบ้านบ่าวบอยนะพี่น้องเนาะ
แล้วก็สิบ่ได้ไปใช่แล้วเนาะ ฮ้อนๆแล้วก็ลงอันเผาน้องเพิ่นเลย
แม่น แล้วบ่าวมา
มื้อนี้นะมาตูดเด้อพี่น้อง
อีพ่อก็เป็นประธานเลย ประธาน1,000
มาเด้อมาเด้อ
ประธา
ประธานผ้าป่า
นผ้าป่า 1,000 บาท
1,100 รองประธาน500
อัน
บาท ก็ยังมาในใส่ซอง
เมื่อยดิ
อัน
ใส่วอยอยู่
โมน้ำเจ้านี่บ่หรือว่าแนวใด
เฮ็ดซอยวออยู่บ่
เห็นอะไรครับอันยกยอดอหย่างนะที่เฮาเห็นเจ้าเฮ็ดต้นเฮาก็สิโมน้ำเจ้านี่แหละ อนุโมทนาน้ำ
ต้น10,000เพิ่นเราเห็น
รวมหลายคน สร้างไว้ต้น เมื่อยังอยากไปเดไม่หีบให้ก่อยอยู่
<laughs>
เมื่อวานแล้วพวกหามัน ก็เจ้าอันนั้นอยู่แล้ว
พระเจ้าก็จะหาเงิน
หารายได้เข้าวัด
รายได้เข้าวัดแหล้ว
แล้วก็ไปป้อนธงอะไรอีกเด้ ใส่ธงใส่ไส้
อืม
เมื่ออย่างนั้นอันจะต้นก็ไปใส่ไส้ผมก็ได้
อัน เอาเขาสิมีใส่
เขาอันนี้ละเด็บเฮาเด็บนะ
ยกยอดช่อผ้าเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเขาสิอันเอาขึ้นทะละยอดแล้วลงมาแล้วก็ป้อนเงินใส่ธงใส่ไส้
เออเออ
เขาสิดึงขึ้น
ไม่อยากเข้า
คันสิแห่ตอนนี้นะป้าบอกเลย
เนาะ
ห่
คือสิบ่ได้
อนจัดเลย
ย่างแห่น้ำไผดอกสิไปนั่งถ่ายพวกม่วง
สามรอบผู้ใด
เฮาน่ะสิสาธุนำ แต่สิไปรีอยู่ห่มม่วง
แม่นะลี
มันอันมันเอาแน่
เรียกกระดอ อันนั้นลงคายคลองบ่นะหัน บัดนี้ห้องท่านน่ะต่างหากบ่ละบ่า
ลงท่านี่ว่าลงน้ำหรือว่าลง
น่าเคยไปใส่เลย
ไปแล้ว
เมื่อบ้าน
ฮะ
เคยใหม่มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็เมื่อแล้ว
เอา ยังไม่ได้ถ่ายคลิปสักไปเลย บ่น่ะ
<laughs> มาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่
แม่นไปแล้ว
ไวไฟ
ยันบ่มีรถมาอยู่ ยันเมื่อแล้วเมื่อเลยอยู่เบิ่ง ไปธุระเอารถไปค่ะเบิ่ง
อืมทางนั้น
โอ้อยู่ไส <laughs>
เตรียมเปิด
เสียงตู้พี่น้องเอ้ยสนานพันพื้น
กำลังสิเกิดทางนั้น กำลังสิบรรเลง
ผู้บ่าวน้อยบ่ ใหญ่ไว้เนาะลูกแล้วเนาะบ่เห็นดำปีเนาะ เจหนวกนะ
ลูกสาวเองอะไรใหญ่เป็นสาว
ปกตินั่นน้องเป็น น้องด้วยนะผู้หญิงเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งกินข้าวปุ้นฝีมือละบ่าวจ้ะ
ฟ้าได้คำเลย ว่าไว้สมัครขบุญอีกแล้ว
เอาใครมาอมรา
แซ่บฝีมือบ่เคยตก
อืม
ไปเธอ
เพ่เพ่เพ่
ข้างหลังโพดมันจะโพดข้างหลัง
<laughs> เดอามาล่าไม่แล้ว
เอา
มาเด้อมาเด้อ
ด้วยวอยมาก่อนบอล
กินข้าวปุ้นเด้อ
เดินลงวัดบ่
เออมาเด้อ
พ่อแช่อยู่ว่า
คนติดอยู่หัน
ลงวัดเหรอวะ
เด็กอันนี้เนาะ
หิมะตก
แดดวิ่งมึงอยู่
มีห่มว่าง
แต่ว่าอยู่ข้างหลังบัดเย็นได้
แต่มีห่มใหญ่เลยเนาะ
ไม่ใช่ไปนั่งอยู่ข้างหลัง
วันนี้ว่าพาผัวไปฮันนีมูนอยู่ทั้งนอกทั้งเหนือปุ๊
มาฮาริมุนทางนอกทางเหนือมาแต่ทางใดนี่นะนี่ในซ้ายขมีกับผ้ามาแต่ว่า
เจ๊
สิมาตัวเจ๊เลยว่าติบ่
เกี่ยวกับบ่มี
เขาฝากมาทำบุญ
อุ้ย
ในต้นน้ำหนัก
ไปตักน้ำข้าวปุ้นมาปะ แล้วอาจารย์มาเพิ่มอีกเด้อลอยเด้อ
ตัวนี้น้ำได้หน่อย
นิตยา
นิตยา
มาให้อัน
เออเอาแจกมานะ
นิตยา
เฮ้ยเหรียญมาเลย
500 บาท
ยับมายับมา
แห่ดีเนาะ
เรียนมา
มาขึ้นมาเลยขึ้นมา
ดูที่ไปอยู่ในกระท่อมนี่กัน
สะคอนไปหามาไหมสะคอน
หาอย่าง
เอาหาแนวกิน
หาอย่างเรา
บ่ได้หูว่าแนวกินอยู่ไส ฮ้อนบ่ปะเข้าห้องแอร์
ว้าวตกขนาดจนห่อนก้น
แหมนานะมาบ้านเนาะ
เป็นลม
เดี๋ยวรอ
หน่อย
แค่อยู่กับปุ่น
แหมเลย เราก็หากินนี่แล้ว
นี่ไงนะซื้อมาเอง
ไฮฮัลโหลสบายดีจ้า
ก็เงี้ยหนีบ่
เดี๋ยวนี้ให้อาทิตย์
สวัสดีพี่น้อง
เจ๊ไปได้เขากองเอาแต่เฮิงเลย รู้สึกลืมกันล่ะ
กินขัวผมไปอยู่
อยู่เพื่อนอยู่แล้ว
มือไปช่วงแม่เห็นพ่อแม่เธออยู่บ้านป่า
แม่นอันไปได้2 คืน
เอาบอก
แล้วก็บอไว้แล้วก็ให้เขาไปเอา
เอาอยู่กับปุ่นอยากกินกับปุ่นกัน
ขอบคุณก็เอาใส่จานมาอีกร้อย
คือทั้งหัวคือทั้งคุกด้วยเนี่ยมันห่อนอยู่ว่าได้ด้วยเหรอ
เอาเราคือว่ายันดำซะเนาะ
บ่ว่ามันห่อนที่ตายนี่นึงไงใส่ชุดกันยาวเลย
ก็ลอยไปมาบ่
ป้าหาดมัน หัวชวนลงคลองกว่าจะมันบุจักปีหาดมัน ทำลงคลอง แหละ
ถามเจ้าว่าซื้อ
ถ้ากระล่มอยู่ได้เนาะนะ
ลมแต่มันฮอต
แม่นดิแต่ไม่ล่มนะ
แห่หมดก้นมานี่มองนั่งกะ
โอ้ย
ตะกี้ว่าสิแว่หาอยู่เลี้ยวหาบ่เห็นอยู่ในวัด
เจ๊ใช้แดงกระชวน
มันลงกับไผซะ
ยอดผ้าป่าร่วมแล้วนะ
เอายังงัดไปเลย
พอดีได้ 13,100 บาท
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ได้หลายเนาะ
หลายคนยายเอ้ยจะคนเอ้ยต้องหาคน
เออนั่นก็ได้เนื้อจานเจ้านะ
เออ
ตากล่อง
บ่ เอาจะออกงานเลย
คนสุดท้ายก็เป็นของพี่นิตยานะฮะ
นี่
ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้พี่น้องจ้าสบายด
500บาทแล้วก็เป็นฝากไปอัน บุญบ้านเบามีน้ำ 500ไอเจไปเลย
ี